ก็จะดีมากๆเลยแต่ถ้าเป็นอั่งเปาก็จะดีมากๆเลยนี่ไงเรียบร้อยครับผมสวยงามรู้สึกว่ามันไม่ได้แตกใหญ่มันไม่ได้แตกใหญ่มันไม่ได้แตกใหญ่นี่ไงโดดแล้วนี่เข้าสุดไปดิ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้เข้าเกมมาแล้วนะผมก็อยู่กับวัวทองนั่นเองก็สำหรับในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเล่นสูตรนะผมจะสอนใช้สูตรล่อวัวกระโดดด้วยกันนะครับผมจะมีอยู่แค่สาม step เท่านั้นนะผม step แรกนะผมจะอยู่ที่หนึ่งบาทนะผมกด auto อยู่ที่สิบไม้ step ที่สองอยู่ที่สองบาทกด auto อยู่ที่สิบไม้นะครับผมก็คือไม้ที่ต่ำที่สุดนั่นแหละนะครับผมอยู่แถวนั้นแล้วก็ไม้ที่สามนะครับผมก็คือจะตามเงินทุนเลยถ้าเป็นห้าร้อยบาทอย่างที่ผมยกมาเนี่ยคือห้าร้อยบาทนะผมในวันนี้นั่นก็คือยี่สิบบาทนั่นเองในไม้ที่สามผมจะกดอยู่ที่สามสิบไม้แค่แตก big win หนึ่งครั้งหรือวัวกระโดดเนี่ยจะถือว่าสำเร็จสูตรหรือว่าเป็นการแตกสูตรนั่นเองเนาะเป็นการเข้าสูตรนะครับผมก็จะได้กำไรทันทีเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยดีกว่านะผมหนึ่งบาทสิบไม้นะผมอย่างที่ผมบอกเดี๋ยวผมกด auto เลยนะครับผมเพราะว่ามันจะได้ดูง่ายนะครับผมแต่ถ้าเข้าตอนนี้ก็ไม่ดีนะอย่าเข้านะอย่าเข้าอู้หูเย็ดโด เกินไป เกินไปกดไม้แรกเข้าเต็มบล็อกเลยอ่ะคูณสิบมาเลยไม้แรก แบบนี้ไม่ดี แบบนี้ไม่เอาได้ไหมนับใหม่ได้ไหมเริ่มใหม่ได้ไหม อันนี้มันไม่เข้าสูตรเลยนะไม่ดีเลยนะโอเคก็ ไม่เป็นไรงั้นผมขอปล่อยไปให้มันครบสิบไม้แล้วกัน ถือว่าเป็นไม้แรกก็ไม่เป็นไรเท่าไหร่แล้วก็นะครับผมที่สำคัญเลยนั่นก็คือเวลาเล่นนะครับผมตอนเนี้ยเวลาที่ผมเล่นเนี่ยอยู่ที่บ่ายสี่โมงยี่สิบเจ็ดนาทีเนาะก็แนะนำเป็นบ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็นอยู่แล้วนะผมก็ได้อยู่นะมีเวลาเล่นอีกครึ่งชั่วโมงก็ถือว่าไม่เร็วแต่ผมเล่นเกมเนี่ยผมเล่นไม่เกินสิบนาทีหรือยี่สิบนาทีเท่าไหร่แล้วครับผมก็อยู่ที่ประมาณนี้โอเคสองบาทแล้วผมอีกสิบไม้ ต้องให้มันไม่เข้านะเอาจริงต้องลุ้นว่ามันไม่เข้าแต่จริงๆก็ห้ามไม่ได้เลยพวกช่วงไม้แรกๆเนี่ยอันตราย พอเริ่มผ่านหนึ่งบาทไปได้สองบาทจะเริ่มง่ายขึ้นนะครับผมก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเดี๋ยววันนี้ผมจะ มาทำสูตรเนี่ยแบบละเอียดเลยแล้วผมผมว่าจะไปต่อยังไงเริ่มยังไงหรือว่าต้องไปแบบไหนนะครับผมโอเคก็ดูกันได้เลยเนาะโอเค โอเคมา step ที่สามนะครับผมก็จะเล่นอยู่ที่ยี่สิบบาทนะครับผมเดี๋ยวผมจะกด auto เลยเนาะวันนี้ก็โอเคกด auto อยู่ที่สามสิบครั้งนะครับผมก็คือถ้ามันเข้า big win หรืออะไรเนี่ยในสามสิบครั้งเนี่ยก็คือแค่แตก big win เนี่ยขึ้นไปเนี่ยก็คือกำไรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมก็และแนะนำว่าหลายๆคนเนี่ยสามารถที่จะอ่าหยุดเล่นได้เลยเนาะไม่ต้องเล่นต่อนะครับผมเอาจริงๆหลักจุดประสงค์ที่ผมทำเนี่ยเอาจริงก็คือแตกแค่นั้นจริงๆนะ มันไม่ได้แตกหวือหวาก็จริงนะครับผมแต่ผมนับว่ามันแตกแล้วมัน มีกำไรอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะอันนี้เอาจริงๆนะลองดูไม่เชื่อเดี๋ยวลองให้มันครบสามสิบไม้ดูนะว่ามันจะเข้าไหมก็ขอแค่เนี้ยถ้าใครที่แบบเล่นแบบว่าจะเอาจริงๆหรือว่า อย่างไรผมว่าแนะนำว่าเล่นแค่รอบเดียวก็ได้ครับผมแค่เนี้ยแค่เนี้ยอืมแค่มันเข้าเนี่ยรอเนี่ยผมรอมันเข้าดูดิว่าจะกำไรสักเท่าไหร่แต่ว่าทำไมมันแผ่วๆวะ ทำไมมันแผ่วๆวะ ทำไมรู้สึกว่ามันจะมันจะร่วงอะแต่ถ้าไม่เข้าดีก็จบเลยนะถ้าไม่เข้าแต่ว่ายังไงมันก็จะเข้าผมคอยดูว่ามันจะเป็นอย่างไรถ้าไม่เข้านี่ถือว่าคุณโชคร้ายมากๆครับผมหรือว่าไม่ได้เล่นตามเวลาที่ผมบอกเช่นผมในวันนี้นะครับผมก็น่าจะโชคร้ายมากแล้วเหลืออีกห้าครั้งสุดท้ายอีกห้าครั้งสุดท้ายห้าครั้งสุดท้ายเข้าเข้าเข้าสูตรไปดิเย็ดโดโหเกือบแล้วอุตส่าห์ โอ้โหเกือบเสียหน้า เอาดิโอเคคิดว่าจะไม่เข้าแล้วแต่ผมแต่ขอแค่เต็มล็อกก็พออันนี้ก็ถือว่าเข้าสูตรแล้วนะแต่เหลือแค่ว่ามันจะเต็มล็อกหรือเปล่าเท่านั้นเองถ้าเป็นส้มเต็มล็อกผมก็โอเค ถ้าเป็นตัวอื่นก็ได้ <laughs> ไม่เป็นอะไรถ้าเป็นอ่าประทัดผมก็โอเคแหละจังหวะนี้เพราะว่าผมไม่ไม่เป็นไรประทัดมันตัวเล็กประทัดมันตัวเล็กอย่าไปเอาผมมาแต่ถ้าอังเปาอ่ะก็จะดีมากๆเลยแต่ถ้าเป็นอังเปาก็จะดีมากๆเลยนี่ไงเรียบร้อยครับผมสวยงามสิบคูณสองร้อยครับผมเย็ดเค เนี่ยครับผมอย่างที่บอกเลยว่าให้เล่นประมาณนี้ก็ได้นะครับผมก็คือกำไรเนี่ยสมมติเมื่อกี้ ถ้าเปรียบเทียบนะเมื่อกี้ทุนห้าร้อยเนาะก็ได้มาอยู่ที่ สองพัน เห็นไหมมันอยู่ที่ สองสาม เท่าของเงินทุนเนาะเอ้ยนี่ไปสี่เท่าเลยนะก็ถือว่าโอเคนะครับผมไม่เลวก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะ ก็ อ่าผมจะเล่นต่อการที่จะเล่นต่อเนี่ยผมก็จะปล่อยให้มันต่อนะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูอีกสักรอบแล้วกัน โอเคผมก็จะปล่อยให้มันไหลไปเลยนะอันนี้คือจุดที่เราจะต้องเสียเนาะ จุดนี้ต้องเข้าใจด้วยถ้าเราจะเล่นต่อเนี่ยเราต้องยอมเสียนิดนึงเพื่อที่จะให้มันไปต่อได้นะโอเคเนี่ยไปต่อได้ครับผมเริ่มใหม่เลยครับผมหนึ่งบาทสิบไม้เหมือนเดิมเริ่มใหม่เลยครับผมถ้าจะเล่นต่อแต่ถ้าเพื่อนๆจะหยุดซึ่งผมก็แนะนำให้หยุดเนาะก็คือให้อ่าหยุดเล่นเลยเนาะก็คือแบบแตกปุ๊บกดหยุดเลยนะไม่ต้องไปหมุนต่อไม่ต้องไปเสียต่อนะครับผมก็ถือว่าได้กำไรผมว่ามันก็โอเคก็ดีกว่าเสียเนาะยังไงมันก็ยังไงมันก็ได้ถ้าเราหยุดเป็นเนาะในการเล่นอะไรพวกนี้ก็คือขอแค่หยุดได้อะเออไม่ใช่แบบว่าได้อยู่นะแล้วแบบอยากได้อีกอยากได้อีกอย่างนั้นมันจะเสียเอานะครับผมก็แนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับสูตรโอเคเดี๋ยวรอบนี้นะครับผมจะไม่ใช่ทุนห้าร้อยแล้วนะอันนี้ผมก็ไม่ไม่อธิบายนะอันนี้จะเป็นรอบของทุน สองพัน นะผมเดี๋ยวผมดูก่อนว่าจะ สองพัน หรือ หนึ่งพัน ดีเพราะว่าเงินอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย แต่ว่าตอนที่เริ่มตอนแรกเนี่ยมัน สองพัน นะครับผมผมก็ ผมว่ามันต้อง สองพัน แหละมันต้องเป็น แปดสิบ เนาะผมจะเล่น สี่เปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนในไม้ที่สามเนี่ยมันสำคัญแค่ไม้ที่สามนะครับผมโอเค อ่า สี่สิบพอเป็นของ หนึ่งพัน ดีกว่า ผมว่ามัน มันจะเยอะไปเนาะสามสิบไม้ไป ขอแค่เข้าสักหนึ่งไม้ผมก็โอเคแล้วนะ เข้าสักหนึ่งไม้ให้มันอุ่นใจแค่นั้นก็พอ <laughs> โอเคขอแค่ไม้เดียว เฮ้ยเดี๋ยวผมเล่นสักสามรอบไหมผมว่าถ้ายังไงถ้ามันเข้าเดี๋ยวผมอาจจะเล่นอีกนะแต่ถ้ามันไม่เข้าก็ยากครับเพราะว่าถ้าเราทำสูตรหลายรอบเนี่ยโอกาสที่จะไม่เข้าก็ ค่อยๆมาเรื่อยๆแต่ว่าถามว่ามันเข้าไหมโอกาสเข้าก็ยังมีมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้อยู่ถ้าอ่างเปามาถ้าอ่างเปามาถ้าอ่างเปาโอ้โหสวยมาดิอ่างเปามาอีกแล้วสี่ร้อยคูณสิบเย็ดโด สี่ร้อยคูณสิบครับผมเย็ดโดโอเคสวยงาม เฮียแม่งเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะว่ารอบนี้แตกเร็วด้วยไม่ต้องให้ลุ้นเหมือนรอบแรกด้วยโอเค โอเคผมเล่นต่อนะผมขอเล่นต่ออีกสักรอบแล้วกัน นะผมผมขอปล่อยเลย จริงๆถ้าผมจะหยุดเนี่ยผมหยุดได้เลยนะแต่ผมขอปล่อยเลยดีกว่าปล่อยปล่อยเพื่อที่จะไปในสูตรถัดไปแต่ก็มีโอกาสแตกอยู่นะยี่สิบเอ็ดไม้เนี่ยถือว่าโอกาสแตก big win แบบธรรมดาเนี่ยยังพอมีแต่แตกใหญ่เนี่ยยากครับผมก็คือแต่ถ้าแตกนี่อ่าเนี่ยประมาณเนี่ยสวยทองหนึ่งเส้นก็ถือว่าเยอะนะครับผมไม่ใช่น้อยเลยแต่ถ้าทองสองเส้นก็จะโอเคนะมีโอกาสที่จะทองสองเส้นเช่นกันแต่ว่ามันจะอยู่ที่ประมาณนั้นแหละแล้วก็โอกาสที่จะกระโดดอีกรอบมีไหมมีแต่น้อยมากๆครับผมก็คืออยู่ที่ประมาณนี้แหละไม่เกินนี้นะผมจากประสบการณ์ในการเล่นของผมเนี่ยมันแตกอยู่ที่หนึ่งถึงสองถึงสามครั้งแต่หนึ่งครั้งเนี่ยมันแตกแต่ว่าครั้งที่สองเนี่ยก็เริ่มยากแล้วมันจะยากไปเรื่อยๆตามระดับเนาะครับผมในการแตกในสามสิบไม้ในครั้งนี้ ซึ่งที่ผ่านมาตอนเนี้ยไม่แตกอีกเลยดูดิไม่แตกเลยมันแตกแค่ทองเส้นเดียวเนี่ย มันมาแค่นั้นจริงๆครับผมโอเคสวยนี่มาไม่แตกเลยที่ไหนล่ะครับท่าน ก็เอาดิทองสองเส้นก็มาดิครับ เอาเรื่องว่าแปดร้อยสี่สิบบาท โอเคปล่อยต่อปล่อยต่ออ่ะเข้าอีกไม้หนึ่งสิเข้าอีกไม้หนึ่งสิอุ้ยเกือบทองมาอย่างสวยมา ขอเริ่มใหม่เริ่มใหม่รอบนี้ผมจะเล่นทุนของ ห้าพัน เนาะถึงแม้จะ หกพัน แต่ต้องไปทุนของ ห้าพัน นะครับผมนั่นก็คือ อ่าไม้ที่สามเนี่ยผมจะเล่นอยู่ที่สองร้อยบาทไม้หนึ่งไม้สองเหมือนกันนะครับผมโอ้โห นั่นไหนถามหาทองสองเส้น เดี๋ยวรอบนี้ผมจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะ มันจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะผมโอเคไปเรื่อยๆเนาะก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองเนาะก็ฝากไว้นิดนึงนะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบดูอ่า วิธีการเล่นหรือว่าอะไรพวกนี้ผมน่าจะเป็นแนวทางให้ท่านได้นะก็ไม่มากก็น้อยนะครับผมโอเคสองบาทอีกสิบไม้นะครับผมเหมือนเดิมรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะถ้าแตกไม้ที่สามสักหนึ่งไม้ถึงยังไงเนี่ยผมไปเลย นะครับผมก็รอบนี้มันโอ้โห มาแบบนี้มีโอกาสที่จะกระโดดสูงในรอบที่สามนะครับผม ถ้ามาแบบวายมาอย่างเงี้ยโอ้โหวายมาเยอะอย่างเงี้ยโอกาสที่จะกระโดดสูงมากๆและผมมั่นใจว่ามีโอกาสกระโดดจริงๆแต่ก็ไม่รู้ว่าจะกระโดดหรือเปล่าก็ไม่สามารถฟันธงได้เนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้ผมขอแค่ big win ก็พอแล้วขอแค่ big win ขึ้นไปเนาะในรอบที่สามโอเคอุ้ยถือว่าสวยอะไม่เข้าเลยโอเคมารอบนี้ผมขอเล่นอยู่ที่แปดสิบแล้วกันนะครับผมเนื่องจากผมว่ามัน โอเคสำหรับหลายๆคนในทุนเท่านี้เนาะสำหรับแปดสิบเนี่ยจะเป็นอันที่ผมแนะนำเนาะเป็นอันที่ผมแนะนำสำหรับทุน สองพัน บาทแล้วมันก็จะเป็นอะไรที่มั่นคงที่สุดนะครับผมก็คือ สองพัน โอเคสวยทองหนึ่งเส้นก็มาดิโอเคขอแค่ big win เนาะรอบนี้ขอแค่ big win นะครับผมขอแค่ big win ครั้งเดียวผมก็ไปเลยนี่ไงสวยงามมาดิทองสองเส้นก็มาดิครับ เอาเรื่องว่ะโอเค โอเคถือว่าสวยครับผม สองพันสี่ร้อย เยดโด เอาไงดีอะ <laughs> เอาไงดีเอาไงดีต่อดีไหมต่อดีไหม ผมขอต่ออีกสักหน่อยได้ไหมอะผมขอรู้สึกว่ามันไม่ได้แตกใหญ่มันไม่ได้แตกใหญ่มันไม่ได้แตกใหญ่นี่ไงโดดแล้วนี่เข้าสุดไปดิโอเคดีนะเล่นต่อเพราะว่าผมหวังที่จะกระโดดอย่างที่ผมบอกในก่อนที่มันจะมาเล่นมาเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าโอกาสกระโดดมันสูงแล้วมันก็กระโดดจริงๆครับผมโอเค งั้นก็ขอตัวใหญ่ถ้าแตกถ้าแตกเต็มล็อกผมไปเลยถ้าแตกเต็มล็อกผมไปเลยถ้ามาถ้ามาถ้ามานี่ไงเต็มล็อกไปดิสี่ร้อยคูณสิบครับผมเย็ดโด โอ้โหโคตรสวย โอ้โหเรียบร้อยครับผมขอพอเลยนะครับผมในวันนี้ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับผมถือว่าสำหรับทุนห้าร้อยก็เล่นประมาณนี้เนาะผมว่าผมสอนอย่างละเอียดนะลองกลับไปย้อนดูช่วงแรกๆกับช่วงกลางๆนะผมว่าผมมีเทคนิคอย่างไรก็ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะผมสำหรับช่องของผม มอเตอร์สล็อต Return เนาะก็ฝากไว้นิดนึงนะผมก็สำหรับใครหลายๆคนที่เอาสูตรไปใช้แล้วเนี่ยก็รบกวนมาคอมเมนต์หน่อยว่าสูตรของผมเนี่ยเอาไปใช้แล้วเล่นได้กันบ้างหรือเปล่าเล่นเวลาไหนหรือว่าอย่างไรนะผมลองแนะนำมาหรือว่าพูดมาแชร์แชร์กันในคอมเมนต์แล้วกันนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ